ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็หายไปนานเพราะว่าไม่สบาย เพราะว่าตากฝนนะคะ ก็จะบอกเออวิธีทาครีมสาหร่ายนะคะ ก็หลายๆคนแบบว่าเพิ่งซื้อไปแล้วก็ซื้อใหม่คือว่าจะใช้เปลือง <laughs> บางทีก็ใช้เปลืองไว้นะคะ เอาในเซตอะมันมีแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือกระปุกใหญ่ไปนิดเพราะว่าใช้เองนะคะ ที่ให้คือนี่สิบซีซีนะคะ เยอะอยู่นะคะสิบซีซี นี่ คือในคือในเซตอะมันจะมีนี่ มีสาหร่าย แล้วก็โดสเซรั่ม แล้วก็สบู่ สามร้อยห้าสิบนะคะ ในชุดมีทั้งหมดสี่ตัวเลย เดี๋ยวหยิบอันนี้ดู นี่ นี่ สามร้อยห้าสิบ นี่ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท มีสี่ตัวแบบนี้ นี่ ก็เป็นครีมสาหร่ายนะคะ หนึ่งร้อยกรัม เดี๋ยวจะมาทาให้ดูพอเราอาบน้ำฟอกสบู่เสร็จใช่ไหมคะ <coughs> เป็นสบู่กูต้านะคะ เนี่ยเราก็ใช้ครีมสาหร่าย ไม่หกนะคะ ใครใครใครยังไงไม่หก มันหอมมาก จะเป็นกลิ่นเอ่อ กลิ่นวานิลานะคะ เป็นกลิ่นแบบหอมอะหอมหวานหวาน เป็น เป็น เป็นน้ำนมนะคะ กลิ่นวานิลา ก่อนอื่นเนี่ยมาสอนทา เราจะใส่ให้เต็มมาก ปกติร้านอื่นนี่เขาจะไม่ใส่ให้เต็ม นี่คือว่าล้นเลยทีเดียว อุ้ย ล้นจนแบบเขอะฝาข้างนอกอะใส่ให้เยอะ เพราะว่าพอเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ ให้บีบเซรั่ม บีบ <coughs> แขนสองข้างให้ให้แท้แค่นี้พอ เพราะว่าตัวเราหมาดๆใช่ไหมคะ ก็นี่ถูไป แล้วผิวมันก็ยังไม่เออยังไม่แห้งใช่ไหมคะ ทาเซรั่มไปยังไม่แห้ง ให้เราป้าย ป้ายมาแค่นี้นะคะ นี่แค่นี้พอเนี่ย แค่นี้นะคะ ไม่เยอะเลยสำหรับแขนสองข้างนะคะ แค่นี้ แล้วก็ให้บีบโดส อุ้ย เยอะ ถ้ามันเป็นขวดอะให้แบบสองหยดพอโอเคนะคะ อ่ะ นี่ ขยี้ ขยี้ ขยี้นะคะ แล้วก็ทา เนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อขาวๆเห็นไหม มันก็ต้องทั่วผิว
เท่านี้เลยใช่ปะ
ใช่ มันก็ไม่เปลืองเลยใช่ไหม นี่คือวิธีการทานะคะ โอเค ขาก็เช่นกัน ใช้ขนาดแค่นี้ คือกระปุกหนึ่งสามารถใช้ได้เกือบสองเดือนนะคะ ใช้แค่นี้พอไม่ต้องฟักเยอะมากมาย โอเค นี่ใช้ครั้งซื้อไปครั้งแรกเอาไปใช้อะจะบอกว่าเดี๋ยวจะติดใจ มันหอมมาก เป็นหอมหวานๆแบบขนมอ่ะ อืมโหย ผิวนุ่ม นุ่มจริงๆ ผิวจะนุ่มมากเลยจะบอก อืมหอม ไปแล้ว นี่ก็ดึกแล้วสกายมันก็ไม่ยอมนอน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตไปอ้อลืม มีตัวใหม่นะคะ คือสเปรย์ฉีดหน้า ฉีดเวลาไหนก็ได้ก่อนแต่งหน้า หรืออะไรอะไรเงี้ย ฉีดได้ น้ำแร่นะคะ เป็นน้ำแร่เซรั่มนะคะ ใช้ดีมาก เซเลบก็ใช้กันอยู่นะจ๊ะ นี่ดู มิเทลล่านะจ๊ะ แล้วก็กลูต้า กินหนึ่งกระปุกนี่ข่าวเลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ยังไม่มีใครเห็นมาเกิดเลยใช่